สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมอคค่าคุณย่า Channel นะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่อยู่ในประเทศ และต่างประเทศทุกๆท่านนะคะ วันนี้มอคค่าคุณย่ามีความยินดีอย่างยิ่งเลยค่ะ จะพามาเผาหน่อไม้กันสดๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นหน่อไม้ไผ่ตรงนะคะเพื่อนๆคะวิธีเผานะคะก็จะเผาในไฟร้อนๆจัดเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไหม้นะคะ เพราะการที่เขาไหม้เขาจะสุกดีนะคะ การเผาหน่อไม้นี่มันจะหอมมากนะคะเพื่อนๆคะก็เลยเอาวิธีเผามาฝากนะคะ พอเผาเสร็จแล้วใช่ไหมคะเขาก็จะอ่อนนุ่มอร่อยกรุบๆกรอบๆนะคะ วิธีเผานี้นะคะ ต้องเอาหน่อไม้สดๆแล้วก็เผาเลยนะคะ ไม่ต้องค้างคืนนะคะ เผาด้วยไฟแรงนะคะเพื่อนๆคะด้วยด้วยด้วยไฟไม่ใช่ไฟถ่านนะคะ จะเป็นไฟไฟเตาแล้วก็มีเปลวด้วยนะคะเพื่อนๆคะใช้ไฟแรงเลยนะคะ นี่พอเผาสุกแล้วใช่ไหมคะแล้วก็สามารถทำอาหารได้หลายอย่างมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นต้มยำทำแกงหรือว่าเอาไปทำห่อหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนี่นะคะ อร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆคะหรือว่าเอาไปซุปแบบอีสานนี่ก็อร่อยนะคะ ทานกับผักเยอะๆนะคะเพื่อนๆคะนี่มอคค่าก็เผาใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ตอนที่เผาก็จะมีน้ำหยดติ๋งๆมาตรงปลายไผ่ตรงปลายไม้ไผ่นี่ตรงปลายหน่อของเขานี่นะคะเพื่อนๆคะ นี่นะคะ วิธีเผาก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ นี่ก็ใกล้จะสุกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เลยเอาวิธีเผาหน่อไม้แบบเป็นบ้านมาฝากนะคะ ที่บ้านสวนของมอคค่าคุณย่านะคะเพื่อนๆคะเผากันสดๆหน้าเตาเลยนะคะ วันนี้เอาวัตถุดิบมาฝากก่อนนะคะเดี๋ยววันต่อไปจะทำห่อหมกหมูสามชั้นมาให้ชมนะคะเพื่อนๆคะคลิปนี้มีของดีมีประโยชน์มาฝากนะคะเพื่อนๆคะเอาการเผาหน่อไม้สดๆมาฝากเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ขอบคุณนะคะที่มารับชมรับฟังให้จนจบ ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ